อุ้ยอาณาจักรนกสวยมาก
สวย อุ๊ย
อุ้ยนกสวยมาก อุ้ยแกมีประตูทางเข้ากรงนกใหญ่ด้วยไหนอ่ะอุ้ยตัวนั้นนะไปดูตัวนั้นดีกว่า ใช่อ่ะโอ้
อุ๊ยมันนิ่งเลยอ่ะ
ใช่ หน้าเราหน้าเราจะสวยเกิน
นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฮยีน่านะครับ อ่าพรุ่งนี้เวลาออกล่าจะออกล่าเป็นฝูงมันชอบให้เสือสิงโตฆ่าเหยื่อให้เสร็จก่อนแล้วชอบเข้าไปแย่งเอานะครับ เอาซ้ายมือหน้าเหมือนลิงหางยาวๆลายๆลีเมอร์หางแหวน เห็นไหมครับ ตรงพื้น อ่าชี้บอกกันด้วยนะครับพวกนี้เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นในหมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับ
เห็นค่ะ
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
เข้าไปอยู่
สวนสัตว์ขอนแก่นเราจะมีอยู่เจ็ดสถานีนะครับผมสามารถลงได้ทุกๆสถานีเลยรถขึ้นได้ทุกคันนะครับรถขึ้นได้ทุกคัน สถานีที่หนึ่งก็คือสถานีหมีจะมีหมีหมาแล้วก็หมีควาย ถ้าเราลงตรงนี้เราจะได้เดินเข้าไปดูนกด้วยนะครับเพราะว่ารถไม่จอดตรงนกนะครับ ซ้ายมือตรงนี้เขาเรียกว่านกตะกุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถให้นิ่งๆก่อนค่อยลงนะครับ นะครับหมีหมาเห็นไหมนี่ตรงนู้นนะตรงนี้ก็คือสุนัขจิ้งจอก นะครับนอนอยู่บนก้อนหินตรงนู้นนะครับ
นั่นไงนอนอยู่
บนก้อนหินลูกบนก้อนหินนะครับ พรุ่งนี้จะออกล่าตอนกลางคืนตอนกลางวันก็จะนอนนะครับแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าหมาจอกนะครับ อาทีนี้ขวามือครับขวามือเห็นตัวสีดำไหมบนขอนไม้นะครับจะเป็นหมีขอ
โอ้นู่น บ้านบ้านบ้าน
อ๋อ
ซ้ายมือก็จะเป็นทานุกิสัตว์เลี้ยงนำโชคญี่ปุ่นในหนังการ์ตูนเรื่องโดเรมอน เป็นไงเนาะ ในพวงไม้เห็นไหมครับ
อ๋อ
อ่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าใครเจอก็เป็นสัตว์ที่หาง่ายนะลูกนะถ้าไม่เจอจะเป็นสัตว์ที่หายากทันทีนะครับ ให้เราคิดอย่างนี้นะจะได้สบายใจนะครับซ้ายมือนกฟลามิงโก้นกแห่งความรัก ตัวสีส้มอมชมพูตัวนั้นจะเป็นนกฟลามิงโก้คาริเบียนนะครับตัวสีขาวจะเป็นนกฟลามิงโก้ใหญ่ นกแห่งความรักนะครับพรุ่งนี้จะรักเดียวใจเดียวเลยนะครับ ถ้าถูกคู่กันนะครับระหว่างหัวจนถึงต้นคอก็จะเป็นรูปหัวใจทันทีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นนกแห่งความรักเพราะว่ามันรักเดียวใจเดียวเนาะ
มี
มีชื่อว่าน้องติ๊กนั่นเองค่ะมาพร้อมกับคุณโอที่คาวบินค่ะ ตัวของเราค่ะว่ายน้ำนะโชว์ความน่ารักอยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะแต่อยากให้นะเขาแค่ตรงนั้นตัวเล็กกว่าน้องติ๊กอีกนะแต่ว่าไม่ใช่ลูกแมวน้ำนะตัวนี้มีอายุเท่ากับน้องติ๊กเลยสิบหกปีแล้วแต่ทำไมถึงตัวเล็กจังเลยเพราะว่าเป็นน้องแมวน้ำเพศเมียนั่นเองค่ะเราไปของเราวันนี้มีชื่อว่าน้องโตค่ะวันนี้มาพร้อมกับคุณครูพี่เฮงเฮงค่ะ โตเองตัวเล็กนะคะมีอายุเท่ากันเลยอ่ะเรามาดูโชว์แรกกันเลยดีกว่านะโชว์แรกพบกับโชว์ของคุณยายน้องติ๊กก่อนเลยเขามาพร้อมกับลูกกอล์ฟหนึ่งลูกนะถ้าพร้อมแล้วโยนลงน้ำเลย ความสามารถมีโชว์อะไรนะคะโชว์การเก็บลูกกอล์ฟขึ้นจากน้ำค่ะมาดูกันสิว่าน้องติ๊กความสามารถการเก็บลูกกอล์ฟขึ้นมาได้หรือเปล่า
พอแล้วไม่ต้องเรียกเอง
แล้วถ้าเก็บได้ยังไง
มาแล้ว
ลูกกอล์ฟหนึ่งลูกข้างมือของสวยเรียบร้อย
ขึ้นได้ไหมนั่นนะ
โอ้ ง่ายมากนะคะความสามารถง่ายมาก
พอแล้ว
ถ้าคนเสียงดังฟังชัดขนาดนี้โชว์ความสามารถบ้างแล้วกันนะเดี๋ยวเราให้น้องโบโชว์ต่อเนื่องเลยที่สองของน้องโบนะคะจะเป็นลูกเทนนิสซึ่งมีให้ทั้งหมดหกลูกนะคะโอ้โหทำไมมีเยอะขนาดนี้เป็นการเก็บลูกเทนนิสใส่ลงในตะกร้าค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องโบค่ะเขาจะรับแม่นแค่ไหนสามารถเก็บลูกเทนนิสใส่ลงในตะกร้าได้หรือเปล่า
เหมือนดาราเลยอะแก
ถ้าพร้อมแล้วใส่ที่ลูกแรกสำหรับน้องโบ มา โอ้ พลาดไปลูกแรกแต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะตามเก็บมาได้นะยังไงต่อใส่ตะกร้า เรียบร้อย อ่ะลูกที่สองมา พวกคุณแม่เป็นอันเขาเทียม หมดแรงหรือเปล่าเออยังอยู่ในกติกานะ ยังรับได้เก็บใส่ในลูกตะกร้าได้อ่ะเก็บพร้อมกับลูกที่สามสำหรับน้องโบเรียกให้ดีเออคุณโตเริ่มมาแล้วนะ โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เลยสุดท้าย โอ้ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะเก็บไปได้วิ่งเร็วเหลือเกินเรียบร้อยนะ สุดยอด น้องโบจ๋าสงสัยรอบนี้ไม่ถนัดนะถนัดวิ่งเก็บ อ่ะสำหรับอีกไม่ไม่เท่าไหร่คราวนี้เรามาดูความเก็บน้องพวงโลโก้บ้างนะเราจะช่วยโยนห่วงมาให้น้องโบจะไปพอรับแม่นแค่ไหนอ่ะพร้อมแล้วห่วงแสำหรับน้องโต ได้ไหมได้ไหม น้องโต สุดยอด ไว้ที่ดีนะคะสำหรับน้องน้ำสายตานักกีฬาได้ ได้เป็นเลยเวลาเขารักชาติเขารู้สึกรวดเร็วมากนะเพราะฉะนั้นจะเกิดจากการที่พุ่งไปเก็บอุปกรณ์ด้วยความรวดเร็วนะคะในช่วยตัด
โต๊ะแล้ว ห่างกันเหมือนปลาเลยน้องแกว่าไหม เหมือนเหมือนนางเงือก
เหมือนอยู่แต่ว่า
เพราะว่าน้องจะเมื่อยแล้วอ่ะ เปิดเหมือนหรือยังครับเนี่ย
ก่อน
ไม่เมื่อยเหรอตรงนั้นน่ะ
นู่นนี่กี่นาทีแล้ว
ห้าสิบสี่
ห้าสี่นาที
ไม่ใช่
วิ
วิ
เขาอัดสามนาทีไหม
ของเขาอาจเป็นครึ่ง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 
เออเยี่ยมคุณผู้ชม
ตัวน้อยจบด้วยตัวน้อยจบด้วย
คุณผู้เก็บไป
เมื่อกี้ตัวน้อยจบ
เอาลูกบอลมาอีกแล้วนะความสามารถนี้จะให้น้องแมวน้ำค่ะแข่งขันกันเก็บลูกบอลนะคะน้องๆอยากให้คนไหนชนะเป็นกองเชียร์ได้เลยนะแต่ว่าก่อนแข่งดูท่าวอร์มก่อนมีท่าวอร์มมาโชว์ด้วยนะเริ่มจากท่าวอร์มของน้องติ๊กกันก่อนเลยยังไงคะ เออน้องแมวน้ำเป็นคนที่แข็งแรง อ่ะน้องติ๊กแล้วมาดูลีลาของน้องโกว่ายังไงน้องโก โอ้ โชว์ ไหวหรือเปล่าน้องโก สบายมากนะคราวนี้มาดูความรวดเร็วกันค่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองมา เอาล่ะจะไหนจะชนะจะไหนจะเป็นแชมป์เร็วๆใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ติ๊กโก
พร้อมกัน
โอ้โห โอ้
ดีอย่าง อย่างดี
พี่โกแพ้ แพ้แล้วอาจจะไม่เป็นไรจะหัวแข่งบาสนะ อนุโบไปแค่มือใหม่หน่อยแล้วกันค่ะ ตอนนี้แต่ละตัว มาประจำที่ของตัวเองก่อนเลยนะคะ
<laughs>
แต่สำหรับความสามารถในชุดบาสแข่งกัน ลูกเดียวไม่เอาลูกเดียวไม่ไปนะขอสองลูกค่ะน้องมานะตัวไหนสามารถชุดบาสลงแป้นบาสสองลูกก่อนกันแชมป์เลยพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เอาละความสามารถนี้มาดูกันน้องติ๊กหรือน้องโบ
ไหนวะ
เรียบเลยตัวน้อยน้องโบ โอ้ยไปอยู่ไหนมาคะพี่คะ เราที่น้องโบลงอีกนี่แชมป์เลยนะเอาไปช่วยติ๊กเดี๋ยวรอน้องโบก่อน บอกแล้วช่วงนี้เข้าสู่หนาวแล้วหนึ่งสองสาม let's go ติ๊กโบถึงเลย
ไหม
เริ่มผ่านไปไม่พอนะเดี๋ยวจัดอีกหนึ่งรอบนะรอบนี้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเก็บภาพไว้ไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจัดอีกหนึ่งรอบค่ะเอาละค่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามรอบสองไป ผมไม่ไป
ตัวหนักไง
ลูกตัวลอยเลย ถ้าจะแบบอย่างนี้นะตัวใหญ่ๆกับลูกติ๊กก็มีเพื่อนจริงๆก็สามารถกระโดดได้นะเพราะว่าการกระโดดเป็นหนึ่งในพฤติกรรมตามธรรมชาติของน้องแมวน้ำนั่นเองค่ะ
น้องเก่งเคยขึ้นได้แมวแมว ชอบตัวใหญ่ ตัวเล็กน่ารัก ตัวใหญ่มันน่ารัก
โชว์การใช้อุปกรณ์ไปสักพักแล้วนะความสามารถต่อไปมาโชว์พลังในร่างกายของน้องแมวน้ำบ้างแต่ละตัวนี้ใช้ต่างกันสรีระต่างกันนะเพราะฉะนั้นดูความแข็งแรงของน้องนิดนึงมาเริ่มจากน้องโบก่อนเลยแข็งแรงสักแค่ไหนลูกห่วงด้วย
น่าจะ มากเลยแหละ ที่เหมือนหมูแท้ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่
เดี๋ยวน้องติ๊กนะน้องติ๊กของเรา จะมาโชว์ลีลาในการกระโดดนั่นเองค่ะ ว่าแต่ว่ายกันไหนกันพี่คะ อยู่ด้านนี้ ลีลาเยอะ นะช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วก็คือจะชอบลงน้ำนิดหนึ่งนะคะในแต่ละช่วงค่ะต้องรอน้องนิดหนึ่งนะคะของพี่มาแล้ว เล็งดีนะพี่คะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปน้องติ๊กเริ่มเลย
ว้าว
ในเริ่ม
ปาด
ต่อ เดี๋ยวเราพักอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้ข้าวหัวก็มี จะทำผู้ของเราลงน้ำหรือเปล่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปน้องติ๊กเริ่มเลย
ติดอยู่ในนั้นน่ะนะ
สบายมาก
ตบมือดังมากใช่เก่ง
โอ้ น้องโบ น้องโบเก่งๆแบบนี้น้องโบบอกว่าเดี๋ยวหนูแตะกระโดดโชว์บ้างดีกว่านะความสามารถต่อไปเดี๋ยวน้องโบขึ้นแตะลูกบอลสีเขียวที่อยู่ด้านบนเลย
ใช่น่ารักกว่าม้าไทยอีก
โอ้สุดยอดมาก
เออ
สูงมากไหวไหมคะ
ว่ามันไม่ใช่